สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น The Sims 4 นะฮะ แล้วก็เป็น Let's Play The Sims 4 part ที่ 5 ครับ แล้วก็ตอนนี้ผมแต่งตัวให้ไอเด็กน้อย 2 ตัวแล้วนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะให้โมนาเนี่ย ผมทำเค้กเอาไว้นะฮะ เราจะลองกดคำว่า celebrate ดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะแบบเพิ่มอายุเลยหรือเปล่านะฮะ หรือมันจะแค่เป่าเทียนเฉยๆนะ ผมจะลองเป็น celebrate ดูนะ เพราะว่ามันจะมีไอ้ตรงนี้อยู่แล้วนะ ที่เป็นเขียนว่า blow out candles this action will age up the sim make a wish ก็ this action will age up the sim ด้วยนะครับ taste farting ก็ age up นะฮะ แต่ยกเว้น celebrate celebrate ไม่ age up นะครับ ก็ไม่รู้นะฮะสามอันนี้คือ age up หมดเลย ผมก็ไม่แน่ใจ อ๋อ celebrate ก็คือเป็นทำธรรมดาเฉยๆนะฮะ ธรรมดาธรรมดาเลย เราสามารถ age up เด็กน้อยที่เราต้องการได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะให้มันเป็น teen ไวๆนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราใกล้จะแก่แล้ว เดี๋ยวเรามีลูกอีกคนหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็ตอนนี้ remove candles นะครับ ไปกินอาหารเหรอ เดี๋ยวค่อยนะฮะ ตอนนี้ความสนุกตกต่ำนะครับ
Noosh noosh. Ah.
โอเค remove candle เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา มันจะมี
Miku.
ถ้าเราทำเค้กเสร็จเนี่ย เค้กสามารถทำได้โดยการกดที่ตู้เย็นนะฮะ แล้วก็ cook นะครับ ก็จะมี white cake กับ chocolate cake นะฮะ ผมไม่รู้สิ เดี๋ยวผมจะอธิบายอาหารอันนี้ที่ผมงงอยู่ตอนนั้นก็คือ BLT นะครับ ผมจำได้ละ พ่อผมบอกว่ามันคือเบคอน lettuce แล้วก็ tomato นะครับ มันก็คือเบคอนผักกาดแล้วก็อะไรนะ มะเขือเทศนะครับ เคยจำได้ตอนเด็กๆนะฮะ แล้วก็ไอเนี้ยช็อกโกแลตเค้กเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะฮะเผื่อใครอยากจะกินก็สามารถกินได้นะครับ Francis is getting better and better at gaming every day โอเค เราจะเพิ่มความ fun ของเขานะครับ โดยการ resume playful painting นะเดี๋ยวเราวาดรูปเป็นแบบ playful ก่อน เด็กสองคนนี้ก็คือหลับ nap อยู่ข้างบนนะฮะ จริงๆ ใจจริงเนี่ยผมอยากจะให้ห้องเนี้ยเป็นห้องเด็กคู่ เพราะว่าห้องนี้จะมีไอ้นี่บังอยู่นะครับ มันจะครึ่งเดียวคือมันจะทำให้พื้นที่นี่น้อยลง แต่ว่าถ้าห้องนี้เนี่ย ถ้าเราดึงผนังตรงนี้ออกมา ซึ่งทำได้อย่างง่ายดายมากนะครับ เพราะว่าซิม4มันมีอย่างนี้นะฮะ คือผมก็เสร็จละท่านี้คือเสร็จเลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องแบบไปตกแต่งนู่นตกแต่งนี่เพิ่มอะไรนะฮะ เพราะมันจะสามารถดึงได้แต่ตอนนี้ผมยังไม่ทำนะครับ เพราะว่าผมทำห้องนี้ไปแล้ว แล้วขี้เกียจทำห้องอันนี้ใหม่นะฮะ ก็เลยปล่อยมันอย่างนี้ก่อน โอเค ครับ เพราะว่าห้องนี้มันจะใหญ่กว่า สามารถวางเตียง สมมติวางเตียงตรงนี้หนึ่งเตียง แล้วก็อันนี้หนึ่งเตียง แล้วตรงนี้เป็นที่เล่นได้ แต่ตรงนี้เนี่ย คือที่มันเป็น ถ้าวางเตียงตรงนี้เข้าห้องน้ำไม่ได้ครับ เพราะอันนี้ผมจะทำให้มันเป็นห้องน้ำชั้นบนสำหรับเด็กน้อยนะฮะ ตั้งเป้าไว้ว่าจะมีลูกประมาณสัก3คนนะครับ แต่ผมเห็นมีคนไปเม้นในคลิปที่2ผมหรือเปล่า ที่บอกว่าอยากจะให้แต่งงานกับซัมเมอร์นะฮะ ซึ่งตอนนี้เขาคงแบบว่า จะแก่ละ <laughs> แต่ว่าคือ relationship ก็ต่ำแล้วอ่ะ ก็คือไม่อยากให้เขาทิ้งจากโมนาไปหาคนใหม่นะครับ ก็เลย ทำตัวเป็นคนดีก่อนนะฮะ โอเคครับ มาโมนาทำอะไร อ๋อ โอเค เด็กนี่เศร้านะฮะ ต้องทำอะไรถึงจะหายเศร้าครับ Give a pep talk in the mirror. Give yourself pep talk ฮะ โอเคครับไป pep talk ก่อนโอ้โหเศร้าน่าสงสารนะฮะ มีผมทรงใหม่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็น แล้วก็อ๋อหายละ โอเค รู้สึก fine นะครับ ส่วนอันนี้คือเนเร่นะฮะ จะเป็นเด็กแบบ powerful เอ้ย playful นะฮะ นิดหน่อย นะครับ ก็ไปไหน take a piece โอเค ไป take a piece แล้วก็ ให้ open แล้วก็ take a piece ในอันนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งเกิด เอ๊ะ เพราะว่าอะไรนะ เพิ่งแบบ เจริญเติบโตนะฮะ แล้วก็ในกระเป๋าเนี่ยเขาจะมี homework นะฮะ สามารถทำให้พ่อแม่หรือญาติหรือใครสอนเขาทำการบ้านได้นะครับ หรือไม่ก็พี่น้องอะไรทำนองนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราให้โมนาเนี่ย ทำอะไรวาดรูปเสร็จแล้วใช่ไหม ไป admire แล้วก็ sell to collector ครับ อ๋อ ถ้าเราวาดรูปเนี่ย วาดรูปเกี่ยวกับ playful หรือยังไงยังไงอย่างเงี้ย เราสามารถ enable emotional aura ได้นะครับ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจละ นะ playful ambience ทั้ง4นะ นะครับ made Mona โอเค admire ให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะฮะ แล้วก็ไปนอนครับ acquire the social skill โอเคครับ เดี๋ยวเราให้โมนาไปนอน try for baby อีกทีไหม เดี๋ยวเราset color and intensity this light ครับ โอ้โห มันสว่างสุดแล้วเหรอวะ natural white warm white color สีอะไรดีฮะ สีนี้ดีกว่าจะได้เป็นส่วนตัวหน่อย set color intensity all light ไม่ได้ this light ครับ สีนี้ โอเค ดูสีแบบหม่นหมองขึ้นมาเหมาะกับการไปห้องนอนนะฮะ โอเค เหมาะกับการไปห้องนอนอย่างยิ่งเลยนะครับตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราให้เขาไปนอนนะฮะ แล้วก็ฟรานซิสหิวใช่ไหม เลิกทำอย่างนี้ได้แล้ว ไปกินข้าวกับเด็กๆไป นะ กินอันนี้ eat eggs and toast แล้วก็ไอเด็กนี่ อาเลน อาเลนขึ้นข้างบนครับ ไปเล่นตุ๊กตาหมีฮะ ไม่ดีกว่า อ่านหนังสือเออไปเล่นกับตุ๊กตาหมีไป หรือเล่นอันนี้ดี Open นี่ play ครับ จากนั้นไอเด็กนี่ไปไหนไม่ไป เก็บหนังสือด้วย put away ฮะ เก็บไปที่เป็นทางไหม เออ โอเค เยี่ยมฮะ แล้วก็ตอนนี้เขายังไม่ง่วงนะ เดี๋ยวงั้นให้เขาทำการบ้านเลย นะฮะ ดู homework นะครับ ส่วนไอเด็กนี่ก็ไปดู homework ด้วย นะฮะ โอเคครับ ให้เขาไปดู homework กัน ข้างล่างนะฮะ ส่วนคุณพ่อเป็นไง ช่วยลูกทำการบ้านได้ไหม
Wixu Blinka.
ช่วยลูกทำการบ้านได้ไหมเนี่ย ช่วยทำการบ้านไม่ได้เหรอ Teach valuable lesson อย่างเงี้ยนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปนอนฮะ กดคลิกที่ตรงนี้ได้เลย เขาก็จะนอนอัตโนมัตินะครับ ส่วนอาเรนเนี่ยทำการบ้านที่ไหนฮะ อ๋อ นั่งทำการบ้านที่บนโต๊ะนี่ก็ได้ เออ ดีดี เด็กจะไม่ทำการบ้านที่พื้น จะนั่งทำที่บนเก้าอี้ ผมชอบอย่างเงี้ยฮะ โอเคครับ โมนา ส่วนโมนานอนอยู่นะครับ พ่อแม่นอนหมดละ เหลือเด็ก2คนอยู่ที่บ้านเนี่ย โอเคครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะโชว์อย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือ การขยายสิ่งของนะครับ เช่นทีวีตัวนี้ผมอยากจะให้มันใหญ่ ผมก็กด control เอ้ย shift นะฮะ แล้วก็ปุ่มลอลิงอะ ตรงลอลิงของเราอะนะครับ อ้าว ทำไมไม่ได้วะ หรือ control เอ้ย ชิบหายใหญ่ โอ้ กดผิด ไม่ เล็กลงเดี๋ยวนี้ นี่ครับ เราอยากให้มันใหญ่เท่าไหร่ก็ได้นะฮะ สมมติผมกด shift แล้วก็กดปุ่มลอลิง แล้วก็ขยับสักเล็กน้อยนะฮะ อ่ะ shift ลอลิง โอเค มันก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะ แต่ว่าผมไม่อยากให้มันใหญ่ขนาดเนี้ย โห เล็กเท่าเดิมเลย ไม่เป็นไร โอ้โห ใหญ่ใช่ ทีวีหรืออะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเอานี้ลงมาข้างล่างดิ ดูซิเป็นไง เออ ทีวีปะ ใหญ่จริง ใหญ่จริงฮะ งั้นเดี๋ยวเอาต้นดอกไม้ไว้ข้างหน้า แล้วก็มันจะ save แล้วนะฮะ ตอนแรกที่ผมบอกมันจะไม่ save นะครับ มัน save แล้วนะฮะ Set color and intensity all lights มันเป็นสีนี้กันหมดเลย งั้นเดี๋ยวผมให้มันเป็นสีขาวอย่างงี้ดีไหม หรือสีนี้ดี เออ สีเหลืองอย่างงี้ดีกว่า จะได้ดูดีหน่อยตอนกลางคืน นับไฟสีเหลืองนะฮะ แล้วก็บ้านเรายังไม่มี music stereo เลยนี่ เดี๋ยวผมซื้อเป็นพวกสเตอริโอนิดหน่อยนะครับ บ้านเราจะได้มีสีสันขึ้นมาฮะ ก็เอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ 700 เนี่ย พอนี้เราไม่มีตังค์ซื้อ 1,800 นะฮะ เอาเป็นสีนี้ก็ได้ อู้ เล็กดี อันเนี้ยวางตรงไหนได้ งั้นเดี๋ยวซื้ออันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ซื้อสเตอริโออันเล็กจิ๋วนี่นะครับ วางไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราไม่สามารถแบบเล่นเพลงทั้งวันได้แล้วนะครับ ไม่งั้นมันจะแบบพังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะแย่นิดนึง แต่ทีวีเราใหญ่จริง <laughs> ทีวีเราใหญ่เลยอะนะฮะ สำหรับทีวีคนจนนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เรานั่นกันหมดละ เดี๋ยวความฟันตกต่ำใช่ไหมครับ Homework นี่เท่าไหร่เนี่ย Listen to alternative Homework เท่าไหร่อันเนี้ย ไม่เป็นไรเราพอก่อน นะครับ เราพอเราเล่น เอ้ยเราทำการบ้านกันพอละ เดี๋ยวเราขึ้นมาข้างบนนะฮะ แล้วก็มานอน โอเค อาเลนนอนเตียงนี้นะฮะ ส่วนไอเด็กเอเนเร่นี่นอนอีกเตียงหนึ่งโอเค นะครับนอนห้องเดียวกันนะครับเป็นฝาแฝด ไม่เป็นไรหรอก อู้ลืมเข้าห้องน้ำก่อนนอน เดี๋ยวมันต้องตื่นมากลางดึกแน่เลย แย่แล้วฮะ โอเคครับ Nere is an active sim enjoy exercise โอเคครับนอน ตอนนี้เวลาถ้าซิมในบ้านคุณแบบ passive กันหมดทั้งบ้านนะครับ มันก็จะเวลาจะวิ่งเร็ว นี่เห็นไหมฮะ มันจะปวดฉี่นะครับ มันก็ต้องมาเข้าห้องน้ำ นะเข้าห้องนี้พอละ โอเค เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้างห้องน้ำไว้ตรงนี้ แย่ละ โอเค ไม่เป็นไร ไปนอนก่อนสักพักหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวตื่นขึ้นมา ตอนประมาณสัก7 โมงก็ได้ครับ โอเค ใครตื่นแล้วเนี่ย อ๋อ โอเค ตื่นเพราะปวดฉี่นะฮะ ไป use เร็วด่วนด่วน เอาเข้าไม่ได้ ต้องไปข้างล่างกันละโห คนเยอะเกิน ชาวซิมเยอะนะฮะ ผมบอกหรือยังว่าผมเปลี่ยนหน้าให้ไอเนี่ย ให้ไอชื่ออะไรนะ จำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรวะฟรานซิส เออ ผมเปลี่ยนรูปร่าง เอ้ย เปลี่ยนรูปลักษณ์นิดหน่อยนะครับ ใบหน้าใบเนอร์อะไรอย่างงี้ แล้วก็ชุดผมก็เปลี่ยนไหมจำไม่ได้ละ อ่ะ เป็น everyday 2 ไปดิ ดูดิว่าเปลี่ยนหรือเปล่า Change outfit everyday 1ดิ ไม่ได้เปลี่ยนนี่หว่า เออ ไม่เป็นไร งั้นไป กินข้าวครับ open แล้วก็กินอันนี้ฮะ grab a serving คุกก่อนไม่คุกดิ งั้นเรากินข้าวอัตโนมัติฮะ แล้วก็ไอเด็กนี่ไป เพิ่มความสนุกอัตโนมัติครับ ส่วนเด็กนี่ไปกินข้าวอัตโนมัติฮะ ส่วนโมนาไปกินข้าวอัตโนมัติครับ โอเค ทำดีทำดีฮะ
Oh, Amudia.
กินข้าวอัตโนมัติดิ
Yoga. Oh.
โอเค กินอัตโนมัติ ไป โอเคครับ เรียบร้อยกันครบแล้วฮะ เพราะว่าโต๊ะมันเต็มนะครับ ไอเด็กนี้ก็เลยนะยืนกินเมื่อกี้ นะฮะ เดี๋ยวเราให้ไอเจ้า นะฮะ คนละส้วมดิ ส้วมข้างบนดิ เนาะ use ไม่ได้นี่ ต้อง replace อ้าว ชิบหาย เอาดีครับ replace แม่งเลย นะฮะ แล้วก็ use ส่วนโมนาเนี่ย ไป pay bills นะฮะ 1,000ที่นั่นอะ โอ้โห แพงว่ะ แย่ละ นะฮะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนครับ ไปหาอะไรรับประทานฮะ เป็นเค้ก เป็นเค้กอะไรก็ได้นะครับ ส่วนอาหารพวกเนี้ย เดี๋ยวเราทิ้งไปก่อน นะฮะ ทิ้งเข้าไปในซิงค์เลย โอเค ทิ้งไป ทิ้งไปโอเค ครบแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้โมนาเนี่ยสอนเด็กน้อยทำการบ้านต่างๆนานานะฮะ แคบกินข้าวก็หิวนะฮะ ส่วนไอ้นี่เจ้านี่ไป take a bath ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ม็อบ แล้วก็ไปอึฮะ ส่วนโมนาไปข้างล่างสิ กินเค้กอยู่นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมี triplets ได้หรือไม่ ผมขอหาก่อนนะครับ reward store โอ้อันนี้ลืมให้ทุกคนดูนะฮะ มันจะมี satisfaction ก็คือจะเป็นที่เราได้มาจากการทำต่างๆนานาทำ whim อย่างนี้นะฮะ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ ก็จะมี instant fun instant hygiene อะไร confident potion อย่างนี้นะฮะ โอเค ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขอหาอันหนึ่งที่ผมงง อยู่อย่างหนึ่งนะฮะ เนี่ยผมอยากได้อันเนี้ย entrepreneurial เนี่ย 2,000 career เลยเนี่ยไอ้2,000 ไอ้นี่ point เลยเนี่ย เดี๋ยวผมอยากจะดูแป๊บนึง frugal sim reduce bill independent social needs decay slower observant shameless อันนี้อะไรฮะ can put anyone in a floating mood just one look antiseptic นะครับ connection fertile trino triplets โอเค มีแฝด3นะฮะ เท่าที่ผมรู้มา ก็คืออ่านมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็เราให้เขา play ดำเนินในเรื่องไปได้นะครับ ส่วนไอ้เจ้านี่ เก็บข้าวให้เรียบร้อยฮะ แล้วก็ more choice friendly beg for new toys <laughs> เดี๋ยวเราให้เขา place in world นะฮะ
Oh, oh,
โอเคไปวาง อ่ะฮะ แล้วก็ดู homework ส่วนคุณแม่ คุณแม่มาช่วยลูกได้ไหม คุณแม่ช่วยลูกยังไงอะ help with homework เมื่อกี้ผมเห็นอยู่หายไปไหนละ
Oh, oh,
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
now.
มี kiss cheek ด้วยเหรอ
Oh, okay.
<laughs> หอมแก้มหอมแก้มนะครับ help with homework โอเค lecture อะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นอยู่ ไม่รู้ฮะ แต่ว่า help with homework ไปก่อน จะได้เพิ่มความสัมพันธ์นะฮะ แล้วก็ส่วนคุณพ่อนะครับ ปวดอึใช่ไหมไอเด็กนี่อย่าเพิ่งหลับ
Huh.
อย่าเพิ่งหลับ ไป bladder แล้วก็ไปทำ hygiene ให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาให้พ่อสอนการบ้านนะฮะ
Bolamai.
โอเค ส่วนว่าอันนี้การบ้านจะเสร็จเร็วขึ้นหรือเปล่า
Ogwino.
โอเคครับ โทษทีครับ มันหลุดนะครับ แฟบหลุดแล้วก็แต่ว่าเกมยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแฟบหลุดเพราะว่าผมปรับไอ้ FPS ให้มันเป็น 50 หรือเปล่าไม่รู้ ผมทำให้ FPS มันมากขึ้นนะ ภาพมันจะดูลื่นไหลอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเมื่อก่อนเนี่ยผมจะปรับ FPS ให้มีประมาณ 29 อะไรสักหน่อยมันก็จะแบบภาพมันจะไม่ลื่นนะฮะ แต่ว่าจริงๆ คือเกมมันลื่นอยู่แล้ว แต่พอเวลาแบบเปิดแฟบอะไรอย่างเงี้ย มันจะกำจัดFPS ที่มันเกินไปนะฮะ ส่วนเดี๋ยวให้โมนาสอนการบ้านลูกให้เสร็จแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปผมจะจบ part แล้วนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนการ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนการไอ้นั่นใหม่ นะฮะ เปลี่ยนการแบบ แฟบที่มัน FPS ต่ำๆนิดนึง ส่วนไอ้นี่ก็ ไอเด็กนี่เหรอ ดู homework ครับ แล้วก็ให้พ่อมาช่วยนะฮะ asleep ทำไมอ่ะ อ๋อ ให้โมนาไปช่วยก็ได้ นะ เพราะว่าเขายังไม่ง่วงนะครับ โอเค ของต่างๆนานาพังเต็มหมดทั้งบ้านเลยนะ ไม่มี repair man นะครับ ไม่มีช่างซ่อมต่างๆ นะ ต้องแบบซื้อใหม่อย่างเดียวนะฮะ โอเค help with homework ได้ไหม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะขอจบ part ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อ
Lumba.
กัน part ที่ 6 part หน้านะครับ
Lindsay, Rabana.
วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย